สวัสดีคร,บครบนนับพี่พี่เพื่อนๆืนน้องน้องท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านสำหรับปีพศออนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับท่านคือไปซื้อของครับระได้ตังทอนมาเป็นเหรียญสิบบาทที่ราคาสูงพศออนี้แหละครับท่านเรามาดูขราบว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตที่เท่าไหร่นะครับ ัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมเฮงเตนานามคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของ,องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยาดิในรัชการที่เก้าของเราันนี้แหละครับท่านสําหรับเหรียญน,นี้นะครับท่านผมไม่ได้ซื้อมาอะไรเลยครับผม,ไ,มได้มาจากนอก้องสาวคนหนึ่งครับที่ไปแลกที่ธนาคารมาให้ผมเขาทำงานที่ธนาคารนะครับเหรียญน,นี้นะครับไปเหรียญที่ โคตรโชคดีของพงเลยครับเนี่ยมายังไงครับเนี่ยติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากด้วยเลยครับเนี่ยบอกตรงเลยครับสำหรับปีพศนี้นะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนลักษณะสมบุญแบบีิต่างหากครับเนี่ยลักษณะของเหรียญก็คือคิวโพลิเก้นอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านลักษณะเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจาะมากเลยครับท่านดูสิครับเนี่ยทั้งที่ไม่ได้ทําการล้างอะไรเลยนะครับสุดยอดครับเรามาดูขบั่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับติดอยู่นนับบบีหาาายยกกะ้ครเแมล มาดูครับนี่ครับนี่ขอบเฟืองครับสมบูรณ์แบบมากครับเหรียญนี้ครับอืแทบจะหาจุดบกพร่องไม่มีเลยครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับบอกตรงเลยว่าเงินสองถึงสามพันสบายๆเลยนครับแบบนี้ครับเนี่ยดูสิครับสวยงามประการขนาดไหนคิดดูนะครับคมชัดเจาะมากครับขอบเฟืองกระเรียบเหรียนนี้ครับนี่ครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรเบวสามตัวที่ึกนอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมา สำญักษณ์ของยวนที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการตาสายตานะครับจะได้มือรู้ๆคำนูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอ2องพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่านสองห้าสี่หนึ่งนะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สามเลยนะครับเนี่ยโชคโชคดีแล้วครับผมตื่นเต้นหมเลยครับวันนี้ครับแต่เมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ครับวันอาทิตย์น้องสาวผมมาหาครับนี่ครับสวยมากครับเหรียญนี้ครับโชคดีมากเลยตื่นเต้นมากเลยครับส่วนตรงกลางคือ พระปรางค์วัดลุนล่าบาราลามตามลงไม้นี้ผู้ไม่นั้นเจ้าพญาได้ร่างสุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบาทอลิบินนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับจุดขายมีจุดเดียวครับคือปีพศนี้นะครับปีพศสองห้าสี่หนึ่งนี่นครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตนะครับปีสองห้าสี่หนึ่งเนี้ยความกว้างของเด่นอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นเอง ในระดับยูเอนซีนี้ขยับขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะครับจากสองพันเป็นสองพันห้าร้อยบาทครับยูเอนซีนะครับจากสองสองพันเป็นสองพันห้าร้อยบาทครับหนึ่งต่อหนึ่งเหรียญน,นะครับสำหรับยูนซีนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที500่ลวละห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทเลยนะครับ